ขอบคุณ FC นะคะที่ส่งสตรอนี่นะคะ แบบนี้มาให้เลย อันนี้แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาพอใส่กุ้งใส่หมูสับ อันนี้จะเป็นหอมแดงนะ แล้วก็หั่นไว้แล้วเนาะ หั่นหน่อยเพราะเวลาโขลกจะได้ง่ายๆ แล้วก็กระเทียมนะคะโขลกวันนี้จะใช้พริกแดงจินดากับพริกแห้งนะ โขลกหอมแดงกับกระเทียมเนาะ แล้วก็ใส่พริกแห้ง พริกแห้ง เอาเผ็ดขนาดไหนก็ ค่อยว่ากัน แล้วก็ พอละเอียดแล้วนะจ๊ะ ก็ใส่นี้ ใส่กะปิลงไปหน่อยนึง พริกแกงพร้อมแล้วเดี๋ยวไปหน้าเตาเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้หลังจากที่ตำพริกแกงไปแล้วนะคะตำพริกแกงไปแล้วเราก็ใส่น้ำมันหมูนิดนึง ตำพริกแกงแล้วก็เวลาใส่พริกแกงเอาไฟอ่อนพอนะคะ เดี๋ยวไหม้ โอเคค่ะ ไฟดับแล้ว โอเคค่ะ คั่วพริกแกงให้หอมๆก่อนเนาะ เอาไฟอ่อนพอนะคะ นี่เราจะใส่ทั้งหมูสับและใส่กุ้งเนาะ นี่เลยค่ะ มีคนถามว่าทำไมต้องใช้ตะหลิวมันจะง่ายนะคะ เวลาตักน้ำซุปตักอะไร ใส่น้ำล้างครกก่อน ก็ น้ำล้างครกเนาะ เลย นะคะ คั่วให้หอม แล้วคราวนี้ก็ใส่แค่ น้ำมันหอยนิดนึง น้ำตาลนิดนึงพอนะคะ ชูรส แล้วก็ซีอิ๊วเพราะตะกี้เรามีไอ้นี่อยู่แล้วเนาะ มีกะปิอยู่แล้วเราจะเค็ม หอมไหม แล้วคราวนี้ก็เอากุ้งใส่ เริ่มสุกแล้วใส่สตอลงไป ขอบคุณมากเลยค่ะสตอ FC ส่งมาให้ ไปกินในกับแกล้มนะ ขอบคุณ FC นะคะ ที่ส่งสตอมาให้กินแบบนี้เลยนะคะ ส่งตรงมาเลย เสร็จชอบใส่ใบมะกรูดนิดนึง อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว เสร็จแล้วปิดเตานะจ๊ะ บีบมะนาวนิดนึงให้กุ้งมันเด้งๆ บีบนิดนึง โอเคเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน เอาไหนเป็นไรสวยสวยขอบคุณ FC ที่ส่งมาให้นะคะ ผัดพริก ผัดเผ็ด สตอพริกแกงหมูสับแบบนี้เลยนะคะ หอมไหม แบบนี้ค่ะ
หอมมากค่ะ
ไปกินกับขวดเขียวไป